สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะทุกคนค่ะมาเจอกันที่หน้าเพจนะคะ ครูนกสอนสร้างรวยด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเย่เย่เย่นะคะครูนกอยู่ที่ห้างนะคะเมกะบางนานี่ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดมากเลยนะคะในย่านนี้นะ วันนี้แบบ เดินสายนะคะท่องเรียกว่าเดินสายแบบอีเวนต์เยอะนะคะครูนกช่วงนี้ <laughs> ค่าตัวแพง อ่ะวันนี้เราจะเข้าเนื้อหากันเลยนะ day ที่ 26 แล้วเนี่ยในการสร้างเงินในยุค 5G คุณนกเนี่ยตั้งแต่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะคะโหบอกเลยว่าทีมงานเติบโตเร็วมากนะคะยอดธุรกิจปังขึ้นนะคะ รู้สึกว่า อะไรก็แบบสนับสนุนคุณนกไปหมดเลย ง่ายนะคะสบายทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยเพราะเรารู้แล้วว่าธุรกิจที่มันรวยได้นะคะในยุคนี้ก็คือออนไลน์นะคะแล้วออนไลน์อะไรล่ะที่มันจะรวยอย่างแบบถาวรอะ รวยแบบ ส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้นั่นก็คือออนไลน์ที่มีระบบคุณนกเลือกนะคะ TSW นะ ระบบการขายของออนไลน์กับครูสิตานะคะโดยที่ เรานะคะได้ดึงเอาข้อดีของการขายของออนไลน์แล้วก็ดึงข้อดีของเครือข่ายมาอยู่ใน TSW นั่นเองนะคะ คุณนกแค่อนุญาตตัวเองนะคะเรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำคุณนกเนี่ยคนหนึ่งที่อดีตเนี่ยเป็นพยาบาลทำงานประจำมาก่อนนะคะ ไม่มีหัว คือครอบครัวก็ไม่ได้รวยนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้มีหัวธุรกิจอะไรเลยแต่คุณนกมีความฝันว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะอยากมี passive life อยากแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค้นหา passive life เนาะค้นหาแบบทางสำเร็จในชีวิต แล้วเราก็โชคดีที่ได้มาเจอคลิปครูสิตานะคะคลิป21วันของครูสิตามันก็ทำให้คุณนกเปลี่ยนชีวิต นะได้ชีวิตใหม่ก็คือมันเปลี่ยนแนวความคิดนั่นแหละ <laughs> เปลี่ยนแนวความคิดชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะคุณนกก็ได้อ่ะ DNA ใหม่นะคะได้ความคิดใหม่มันทำให้คุณนกนะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ แล้วคุณนกก็แต่ก่อนเราทำงานพยาบาลใช่ปะ เราก็เฮ้ยงานที่เราทำ มันรวยไม่ได้อ่ะ ถามว่าเรียนรู้กฎจักรวาลเนี่ยมีความสุขไหมมีความสุขมากเลยนะคะแต่งานที่ทำเนี่ยมันรวยไม่ได้ค่ะ มันก็ได้แค่เลี้ยงชีวิตไปวันๆนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่ได้แบบมี passive อะไรคุณนกก็แค่ตัดสินใจนะคะลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจออนไลน์เริ่มต้นงานที่รัก นะธุรกิจออนไลน์ที่คุณนกทำ คุณนกรักในการแบ่งปันรักในการที่แบบ ท่องเที่ยวนี่ค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบมีความสุข ฉะนั้น key สำคัญในการทุ่มเทให้รวยใน day นี้ก็คือ ทำงานที่มันรวยได้อะในยุค 5G นั่นก็คือออนไลน์ ออนไลน์ที่มีระบบ ทุกอย่างหมดอยู่บนโลกออนไลน์หมดเลยนะคะห้างเฮิ่งต่างๆเขาก็ มีแบบส่งออนไลน์บ้างนะคะ <laughs> อาจจะเดินหน่อยนะคะเพราะว่า ต้องมารีบมาไลฟ์เพราะว่า กว่าจะกลับค่ำอ่ะ มากกว่าเรากำลังเดินทางไปที่ สนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง บอกเลยว่าใครที่ติดตามชีวิตคุณนกนะทุกคนจะโชคดีมากเลยนะทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วมากๆเลย ไปดูไลฟ์ได้เลย ฉะนั้นในยุค 5G ธุรกิจทุกอย่างอยู่บนโลกออนไลน์หมดแล้ว ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนอะไรเลยยังไม่เปลี่ยนความคิดยังไม่เปลี่ยนตัวเองยังไม่เปลี่ยนการลงมือทำคุณจะพลาดโอกาสดีๆมากมายจริงๆคุณจะตกขอบโลกไปนะคะคุณจะตกขอบโลกไป เพราะโลกเขาหมุนเร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ห้างต่างๆเขาก็แบบไม่ค่อยเปิดตัวเยอะเท่าไหร่ ทุกอย่างก็จะแบบ ออนไลน์ออนไลน์ ครูสิตาจากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทนี่คะ ไม่มีต้นต่อทางสังคมเลย ขึ้นมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกุแรงดูดนะโดยการเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะก็คือขายของออนไลน์นี่แหละสามารถนะคะมีบ้านเดี่ยวนะ มีบ้านเดี่ยวไม่รู้กี่หลังแล้วก็มีรถนะด้วยเงินสดบ้านเงินสดรถเงินสด เพชร <laughs> มีรถเงินสดบ้านเงินสดแล้วก็มีคฤหาสน์แล้วก็มีทีมงานมีธุรกิจที่ขยายไปทั่วโลกเลย นั่นคือธุรกิจออนไลน์ในยุค 5G นั่นเอง เราโชคดีมากเลยนะคะที่เราแบบ คือได้จับธุรกิจนี้เร็วอ่ะ คุณดูมหาเศรษฐีของโลกนะแจ็คหม่าอาลีบาบาเนี่ย เขารวยจากการสร้างระบบนะ อาลีบาบาคือระบบนะคะ แจ็คหม่าเนี่ยเป็นผู้นำของจีนนะคะที่ รวยมากนะที่ประเทศจีนเขาได้ส่งต่อธุรกิจเขาไปทั่วจีนนะ ในทั่วเอเชีย แล้วก็เป็นประเทศที่ร่ำรวย เยอะมากนะคะอยู่ที่ประเทศจีน เพราะเขาจับธุรกิจออนไลน์เขาขายของบนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแถวอเมริกาก็จะเป็นอเมซอนเนาะอเมซอน นั่นก็คือการตลาดออนไลน์ระบบเขามีระบบนะคะอเมซอน คุณลองไปดูนะคะ คุณลองไปดูคนระดับโลกที่เขาแบบสำเร็จกัน เขาทำออนไลน์ มหาเศรษฐีของโลกเขารวยกับออนไลน์ ฉะนั้นจับธุรกิจออนไลน์เนี่ยรวยเร็ว รวยงง <laughs> ตอนนี้คุณนกเดิน อาจจะมือสั่นไปนิดนึงนะเพราะโทรศัพท์มือถืออยู่นะคะ โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวขอลงบันไดเลื่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ลงบันไดเลื่อนเลย อ่ะต่อเลยนะคะฉะนั้นถ้าเรา เนี่ยทำงานที่มันรวยไม่ได้มันก็รวยไม่ได้อะค่ะ ทำให้ตายมันก็ไม่รวยอ่ะ งานอะไรล่ะที่ทำให้เรารวยได้ เจ้าของธุรกิจหรือว่างานที่มันเป็นฝั่ง passive life งานที่เป็นฝั่ง passive life งานประจำนี่จะเป็นฝั่ง active life active ก็คือต้องทำถึงจะได้เงิน ต้องทำถึงจะได้เงิน แต่ฝั่ง passive life ก็คือระบบจะมีระบบ ส่งต่อระบบได้ระบบทำงานให้ อย่างระบบ TSW เนี่ย เราสร้างทีมใช่ไหม เราสร้างทีม เราสร้างคน คนสร้างยอด เราเน้นการสร้างคน คนสร้างยอด <laughs> รู้สึกหอบ นะ เน้นการสร้างคน คนสร้างยอดนั่นเอง เป็นธุรกิจที่ สร้างคนให้สำเร็จอะ โอเค เลิศมากค่ะ ฉะนั้นคุณนะโคตรโชคดีเลยที่เรารู้เทรนด์ของโลก ถ้าเรารู้เทรนด์ของโลกเราจะจับธุรกิจออนไลน์เร็วมาก แล้วคุณก็มาถูกทางแล้วแหละนะ เพราะว่าคนที่เขารวยในตอนนี้คือเขาทำออนไลน์กันนะคะครูสิตารวยกับออนไลน์ เราซื้อรถเงินสดบ้านเงินสด จากการทำธุรกิจ TSW โอเคไหม ฉันขึ้นลิฟต์นะคะ
เบิ่งได้ไลฟ์สดผู้เอยาคือตัวใหญ่
มันเป็นกับแขนเสื้อ
หนาครับแต่ว่าก็งามกว่าหมู่เด้เงินเด้ งามกว่ามึง
จ้า
มึงขึ้นมานั่งที่ไหน
ยัง เอาขึ้นไหม
เตี้ยโอ้ยันลง
ถึงแล้วค่ะ
Second floor
ยัง <laughs> no no <laughs> เอา โอเค ให้นั่งเนี่ยเด้อ ให้ฉัน ได้นั่งสักหน่อยนะ ยัง เดี๋ยว มันหัวกับเริ่ม อ่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อเลย ต่อเด้อมีพี่น้องนะ บอกเลยว่าไลฟ์มาวันสองวันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนกเยอะมากจริงๆเลยนะคะ เยอะมากจริงๆ ระบบที่มันรวยได้ในยุคนี้ก็คือการขายของออนไลน์ที่มีระบบ ในยุค 5G เนี่ย ตลาดที่มาแรงที่สุดคือตลาดออนไลน์ คุณไปดูได้เลยนะคะ ยุค 5G นี่เกิดโรคระบาดมากมายนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงของโลก คนไม่ออกจากบ้านกัน คนอยู่บ้านช้อปปิ้งของบนโลกออนไลน์กัน ฉะนั้นการที่คุณจะรวยบนโลกออนไลน์เริ่มต้นอย่างไง ออกมาสร้างตัวตนค่ะ ออกมาสร้างตัวตน ไลฟ์สด ทำวิดีโอ โพสต์สินค้าขายบนโลกออนไลน์ เนี่ยในยุค 5G คุณไม่จำเป็นต้องไปเช่าร้าน หรือว่าไม่จำเป็นต้องไปเซ้งร้าน ไม่จำเป็นต้องแบบ ไปเป็นเจ้าของธุรกิจเองที่แบบลงทุนยักษ์ใหญ่สร้างโรงงานเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นแล้วนะคะ เพราะว่า คนที่เป็นเจ้าของโรงงานยังต้องขายโรงงานเลยเพราะมันไม่เจ๊งเพราะว่าแบบ
พาไปซื้อยาแก้พิษแม่เด้อ ในสนาม
ใครการตลาดมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอ่ะมันหมดยุคแบบนั้นแล้วมันตกขอบโลกไปแล้วทุกวันนี้ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ ออนไลน์อย่างเดียว โอเคไหมคะ โอ้โห ออกมาสร้างตัวตนในโลกของเรานี่แหละ เป็นตัวของตัวเราบนโลกออนไลน์ทำให้แบบ เป็นแบบตัวเราเองอะในโลกของความสุขนะคะอะไรที่คุณเริ่มต้นด้วยความสุขคุณจะรวยเร็วถาวรอย่างแน่นอนโอเคไหมอย่างวันนี้คุณนกนะคะอดีตเนี่ยทำงานประจำนะเป็นพยาบาลนะคะ คุณนกทำงานพยาบาลมาเกือบ10 ปีถามว่ารวยไหมมันก็ไม่รวยค่ะมันไม่รวยมันเพิ่มเติมคือหนี้ต่างๆนะมันก็เท่าเดิมนะมันทีนี้คุณนกมาจับธุรกิจออนไลน์ชีวิตคุณนกเปลี่ยนเร็วมากเลยคุณนกมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือได้ท่องเที่ยวต่างประเทศได้ไปทั่วโลกเลยได้นอนที่นอนดีๆโรงแรมหรูๆกินอาหารหรูๆแพงๆ ได้นั่งเครื่องบินไปกลับตลอดเลยถ้าทำงานประจำอยู่ไม่มีทางที่ได้ทำแบบนี้แน่นอนพอคุณนกตัดสินใจมาทำธุรกิจออนไลน์คุณนกรวยมั่งคั่งนะคะครอบครัวมีความสุขนะได้ใช้ชีวิตแบบ passive life luxury life luxury life นะก็มีความสุขเป็นตัวของตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจเองคุณนกเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของบริษัทเดียวกับครูสิตานี่ค่ะ นะเป็น ambassador เป็นนางแบบระดับโลกด้วยมันจึงไม่แปลกนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคุณนกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเพราะคุณนกตัดสินใจ เลือกแลกลุยนะคะเลือกแลกลุย ตัดสินใจไปต่อในด้านดีเลือกงานที่รวยได้เลือกงานที่รวยได้ แล้วก็ทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำนั่นเองเข้าใจไหมคะทำในสิ่งที่คุณนกรักคุณนกรักอะไรคุณนกก็จะทุ่มเทกับมัน ใช้หัวใจทำ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
โอ้ย ลองเสียวกันนะ